ตับอ่อนของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตับอ่อนเนี่ยจะต้องทำงานโดยการหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อให้อินซูลินเนี้ยไปลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ตับอ่อนพอเวลาทำงานหนักมากๆ มันก็เลยเสื่อมสภาพนะครับ สวัสดีครับ ผมหมออัดนะครับ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ 3 แนวทางการรักษาเบาหวานให้หายขาดโดยไม่ใช้ยา ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับ เพิ่มเติมหมออยากให้คอมเมนต์มาให้หมอหน่อยนะครับผมว่าก่อนที่เราจะฟังคลิปเนี้ยความรู้เดิมของเราเนี่ยคิดว่าเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่หายได้หรือเปล่า กดบวก1มาให้หมอ ถ้าคิดว่าโรคเบาหวานเนี่ยหายได้ แล้วกดบวก2มาให้หมอหน่อย ว่าเบาหวานเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับผมต้องกินยาไปตลอดชีวิต กดบวก2มานะครับ อันนี้ที่หมอให้คอมเมนต์กันมาเนี่ยบวก1บวก2เนี่ยหมออยากรู้ว่าคนโดยทั่วไปมีความรู้กันว่ายังไงบ้างว่าเบาหวานมันหายหรือเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องเป็นไปตลอดชีวิตนะครับ ฝากคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับหมอจะได้พอรู้ไว้นะครับ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่คนโดยทั่วไปหรือคนหลายๆ คนเลยเนี่ยมักคิดว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หาย เวลาเป็นแล้วจะต้องกินยาไปตลอดชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะครับเบาหวานเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ มีแนวทางการรักษายังไงมาลองฟังกันดู ซึ่งแนวทางการรักษาเนี่ยแบ่งเป็น 3 ข้อนะครับ ดังนี้ ข้อที่1นะครับในการรักษาเบาหวานให้หายขาดเนี่ยเราจะต้องฟื้นฟูตับอ่อนขึ้นมาให้ได้ เบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากตับอ่อนของเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพไป ตับอ่อนของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ เวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปนะครับ ตับอ่อนเนี่ยจะต้องทำงานโดยการหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อให้อินซูลินเนี่ยไปลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ในคนที่กินหวานบ่อยๆนะครับ ตับอ่อนเนี่ยก็จะทำงานหนักหลั่งอินซูลินออกมาเรื่อยๆ เพื่อมาคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทีนี้พอเวลาที่เรากินหวานเยอะๆเข้านะครับผม ตับอ่อนพอเวลาทำงานหนักมากๆ มันก็เลยเสื่อมสภาพนะครับ วันแรกที่เราถูกวินิจฉัยว่าเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย ตับอ่อนของเราเนี่ยเสื่อมสภาพไปแล้วกว่า 50% เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหายขาดจากการเป็นเบาหวานหลักสำคัญเลยคือเราต้องฟื้นฟูตับอ่อนของเราให้ได้ เขาก็จะสามารถกลับมาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเป็นปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย เป็นการรักษาเบาหวานที่ต้นเหตุคือต้องฟื้นฟูตับอ่อนนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะฟื้นฟูตับอ่อนกันเนี่ยมีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนที่1เป็นส่วนที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลย ก็คือการทำ IF การทำ IF คืออะไร IF เนี่ยมาจากคำว่า intermittent fasting เป็นการกำหนดช่วงเวลาในการทานอาหารและหยุดทานอาหาร การทำ IF เนี่ยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ IF 16/8 16/8 เนี่ยคือทำแบบนี้ ใน 1 วันเนี่ยมี 24 ชั่วโมงนะครับ หมอจะแนะนำให้ทานอาหารอยู่ในช่วงเวลา 8 ชั่วโมง แล้วก็หยุดทานอาหารอยู่ในช่วงเวลา 16 ชั่วโมง ซึ่งใน 16 ชั่วโมงนี้นะครับ ให้ดื่มได้แต่น้ำเปล่าเท่านั้น แต่อาหารอื่นๆไม่ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าเราจะกินอาหารอยู่ในช่วง 8 ชั่วโมง หยุดทานอาหาร 16 ชั่วโมง ทุกครั้งที่เรากินอาหารตับอ่อนเราจะต้องทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้ทำ IF เนี่ยให้ทำทำไมนะครับทำเพื่อทำให้มีช่วงเวลาที่ตับอ่อนเราได้พักนานๆนะครับ ในช่วง 16 ชั่วโมงที่เราไม่ได้ทานอาหารเลยนะครับ ตับอ่อนเราเนี่ยจะได้พักฟื้นและเขาจะได้ฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองนะครับขึ้นมา การทำ IF เนี่ยเป็นการฟื้นฟูตับอ่อนวิธีหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลย ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยจะทำ IF ได้ยาก เพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยจะนำน้ำตาลไปใช้ไม่ค่อยได้ ก็เลยกระตุ้นให้เราเนี่ยหิวบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำ IF ยากนิดนึงในช่วงแรกนะครับ แต่หมอแนะนำแบบนี้ให้ค่อยๆเพิ่มจำนวนชั่วโมงนะครับในการอดอาหารให้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่น สมมุติว่าเรายังทำ 16/8 ไม่ได้ อาจจะลองทำที่ 12 12 ดูก่อนก็ได้ คือมีช่วงเวลาทานอาหาร 12 ชั่วโมง แล้วก็หยุดทานอาหาร 12 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆบีบลดชั่วโมงการทานอาหารให้ลดลง เช่นจาก 12 ลดลงเหลือ 11 จาก 11 เป็นเหลือ 10 ทานอาหาร 10 ชั่วโมง แล้วก็หยุดทาน 14 ชั่วโมง ค่อยๆลดเวลาในการทานอาหารลงเรื่อยๆ จนได้ 16/8 หรือทานอยู่ในเวลาเพียงแค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยากให้เห็นผลดีและเห็นผลเร็วยิ่งขึ้น หมอแนะนำให้ทานอยู่ในช่วง 6 ชั่วโมงก็จะดีที่สุดนะครับ 6 ชั่วโมงก็คือทำ 18/6 นะครับ วันหนึ่งก็คือกิน 2 มื้อลองกันดูนะครับ จะได้ฟื้นฟูตับอ่อนกันได้ด้วย การรักษาที่มากกว่านั้นเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเราก็มักจะใช้สารอาหารขนาดสูงนะครับในการฟื้นฟูตับอ่อน มันจะมีสารอาหารบางชนิดเนี่ยที่ช่วยกระตุ้นทำให้ตับอ่อนเนี่ยเซลล์ตับอ่อนเราเนี่ยแบ่งตัวเพิ่มเติม หรืออาหารเสริมบางชนิด เช่น วิตามิน D3 ประมาณวันละ 5,000 IU การทานวิตามิน D3 เนี่ยจะช่วยทำให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินได้มากขึ้น แล้วอินซูลินเนี่ยก็จะไปช่วยคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น ต่อมานะครับข้อที่2นะครับในการรักษาเบาหวาน คือเราต้องป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานให้ได้นะครับ เบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่มีภาวะแทรกซ้อนเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ เรื่องของตา ผลข้างเคียงในเรื่องของตาเนี่ยอาจทำให้บางคนสูญเสียการมองเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของไตเนี่ยเป็นเรื่องที่เจอเยอะ แนวทางการรักษาในข้อ2เนี่ยคือเราต้องป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ไม่ให้เกิดในผู้ป่วยเบาหวานของเราเลยนะครับ การที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าสิ่งต่างๆทุกอย่างนะครับที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน เราต้องตรวจให้หมดนะครับ และเราก็จะต้องมีการให้สารอาหารในการที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเบาหวาน ตัวอย่างเช่น วิตามิน B งานวิจัยเนี่ยพบว่าการทานวิตามิน B1 กับวิตามิน B6 นะครับผม วิตามิน B 2 ตัวเนี้ยสามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้ B1 เนี่ยในฟอร์มที่ดีก็คือจะเป็นฟอร์มที่ชื่อว่า benfotiamine B6 ฟอร์มที่ดีคือฟอร์มไพริดอกซามีนนะครับผม หรือจริงๆที่หมอแนะนำมากกว่าก็คือให้ทาน B100 ตัวโรคเบาหวานเองทำให้เราขาดวิตามิน B อยู่แล้ว แล้วก็ยาเบาหวานเองเนี่ยก็ทำให้ขาดวิตามิน B เช่นกัน เพราะฉะนั้นหมอมองว่าคนที่เป็นเบาหวานควรจะต้องรับประทานนะครับ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ด้วย ต่อมาข้อที่ 3 คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะโฟกัสกันแต่ข้อนี้ด้วยซ้ำละเลยข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ไป ซึ่งหมอเองหมอมองว่าข้อที่ 1 และข้อที่2เนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้การคุมระดับน้ำตาลในเลือดเลย เริ่มแรกเลยคือเรื่องของอาหารการกินนะครับ การที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคุมก็คือเราต้องคุมอาหารในหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตนะครับหรือว่าข้าวแป้งน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ทานอยู่แล้วนะครับ ให้ทานน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หรือไม่ทานได้เลยยิ่งดี ในหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตอยากให้เลี่ยงน้ำตาลนะครับ อย่างที่ 2 ก็คืออยากให้เลี่ยงแป้งขัดขาว แนะนำให้ทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ ถ้าเราจะทานเป็นเผือกมันหรือฟักทองข้าวโพดอะไรต่างๆ เหล่านี้ให้ทานได้นะครับผมดีกว่าที่เราจะไปทานน้ำตาลหรือไปทานพวกแป้งขัดขาวข้าวขาวต่างๆนะครับ ต่อมานะครับที่หมอจะแนะนำให้ทำก็คือ หมออยากให้เดิน 10-15 นาทีหลังมื้ออาหารทุกมื้อนะครับ ถ้าเกิดเราทานอาหารวันหนึ่ง3มื้อ ก็เดินเลยหลังมื้ออาหาร 3 มื้อนี้เลยนะครับ เดินประมาณ 10-15 นาที เพราะว่าเวลาที่เราเดินเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะดึงน้ำตาลที่เราทานในมื้อนั้นๆ ไปใช้ ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเราไม่สูงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆทุกคนนะครับ แค่เดินเอง 10-15 นาที แต่ในคนไหนที่บอกว่าเดินไม่ได้ไม่สะดวกหมอขอให้อย่านั่งหรือนอน ขอให้ยืนก็ยังดี ถ้าต้องทำงานต้องประชุมอะไรต่างๆ ให้ยืนเลยนะครับ เพราะอย่างน้อยเวลาที่เรายืนเนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึงน้ำตาลเหล่านี้ไปใช้ได้ แต่ในคนที่เป็นเยอะนะครับผมอาจจะต้องยังมีการทานยาเบาหวานไว้อยู่ ทีเนี้ยในเรื่องของยาเบาหวานอาจจะต้องตัดตัวยาเบาหวานที่ไม่ค่อยดีออกไปก่อนนะครับ ยาเบาหวานบางตัวเนี่ยออกฤทธิ์ไม่ค่อยดี บางกลุ่มออกฤทธิ์โดยการที่เคี่ยนให้ตัวตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินมากขึ้นไปอีก ถ้าเกิดเรากินยาเบาหวานในกลุ่มเหล่านี้ มันจะทำให้เซลล์ตับอ่อนเราตายมากขึ้น การเป็นโรคเบาหวานเราจะไม่มีวันดีขึ้นเลย จะมีแต่แย่ลงเเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งในการที่จะคุมน้ำตาลเนี่ยเราต้องอาศัยยาเบาหวานบางหมวดที่ดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องมาปรึกษาคุณหมอกันแล้วนะครับผมว่าควรจะต้องเลือกใช้กลุ่มไหน อันนี้ก็คือ 3 ข้อเนาะแต่ทีนี้ที่หมออยากจะบอกเพิ่มเติมก็คือว่าการที่เราเนี่ยหวังว่าเราจะหายขาดจากเบาหวานได้เนี่ยใช้ระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับ คนไหนก็ตามที่เป็นมานานๆ เซลล์ตับอ่อนตายไปมากแล้วเนี่ยการฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนก็จะทำได้ช้ากว่าใช้เวลานานกว่านะครับ ในช่วงแรกๆที่เรารักษากันเนี่ยอาจจะต้องมียาอยู่บางส่วน โดยเราจะค่อยๆลดยาลง ค่อยๆลดยาลง ใช้ยาให้น้อยลงนะครับ ส่วนในคนที่เพิ่งเริ่มเป็นนะครับ หรือว่าเซลล์ตับอ่อนยังตายไม่มาก ก็จะสามารถฟื้นฟูได้ง่ายกว่า และก็เร็วกว่านะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ในการที่จะหายจากเบาหวานนะครับผม สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ